ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการที่เคารพรักในช่วงตอนดึก นะครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมต้องขอกราบเรียนพี่น้อง ไปถึงทุกๆสถานที่ทุกคนทุกแห่ง ที่ผ่านไทยไว้ ดอท โอ อาร์ จี พี่น้องทั่วประเทศไทยทั่วโลกด้วย ว่า ขณะนี้ถึงแม้ตุลาการชาติชั่ว ที่มันต้องการในการที่จะประหัตประหารรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน มันทำไม่ได้เพราะเนื่องมาจากว่ามีนปชทั้งประเทศไทยไปรวมตัวกันเพื่อต้องการที่จะลุมสกรรมกระทืบมันทันที ถ้ามันตัดสินเมื่อไหร่มึงเจอดีแน่ พี่น้องที่เคารพครับ ถึงว่าในช่วงขณะนี้มันจะยังไม่กล้าตัดสินแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่วันข้างหน้าถ้ามีการตัดสินกันขึ้นมา ต้องบอกให้ได้รู้ว่า เมื่อนั้นเจอกันแน่นอน เราจะบอกว่าขณะนี้มันอาจจะมีเทคนิค ในการที่จะหลีกเลี่ยงของการเผชิญหน้าหรือต้องการในการที่จะเซฟเพื่อที่จะให้ไอ้สมองหมาปัญญาควายไอ้จอมกบฏชาติชั่วอยู่ที่สวนลุมสุเทพเทือกสุบรรณให้มันหลบหาทางหลบหนีไปก่อน เพราะว่ารู้ว่าพี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยเขาไม่ยอมแน่นอนถ้าหากว่ามีการเดินขบวนเมื่อไหร่ชุมนุมเมื่อไหร่ เที่ยวนี้จะถือได้ว่าเป็นเที่ยวที่จะต้องแตกหักกับพวกนี้แน่นอน พี่น้องครับ ผมต้องขอกราบเรียนพี่น้องว่า เรามาพูดมาคุยกันทุกวันทุกคืนนี้ก็เนื่องมาจากเพราะว่า เราจะต้องดูแลประเทศชาติของพวกเราดูแลประชาธิปไตยของพวกเราดูแลนายกของพวกเราใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า ถึงตุลาการมันจะไม่มีอำนาจในการที่จะมาตัดสินเกี่ยวกับคดีความต่างๆตามที่ทนายนุ้ยได้พูดไว้นั้นก็ต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่ามันซูซีมันก็ทำเป็นหูนาตาไปไล่ แกล้งทำไม่รู้ข้อกฎหมายแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นโมฆะบุรุษทั้งหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับและสิ่งที่จะมันจะต้องเผชิญต่อไปนี้ก็คือแน่นอนมันจะต้องถูกกลุ่มกวปถลกหนังหัวมันมาประจานทั่วประเทศไทยแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอเคนะครับผมรู้ว่าเวลามีน้อยเพราะฉะนั้นขอเชิญ